สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนครับ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่เกม Car Parking Multiplayer กับผม CoNela นะครับผมอ่ะสำหรับวันนี้ถามว่าจะมาทำอะไรในคลิปนี้นะครับ วันนี้ผมไม่ได้มารีวิวรถใหม่นะครับ ผมเห็นผมมาทำคลิปต่อเนื่องแบบนี้นะครับ ซึ่งจากคลิปที่ผมปล่อยไปเมื่อวานนะครับผมไปเห็นคอมเมนต์หนึ่งนะครับ คอมเมนต์ที่แบบว่ามันโดนใจผมมากเลยนะครับผมมันโดนใจให้ผมมาทำคลิปนี้นะครับ นั่นก็คือน้องเขามาคอมเมนต์บอกว่าพี่ลองเอาหัวลากไปวิ่ง Delivery ให้ดูหน่อย ก็คือวันนี้ผมจะเอาหัวลากลองไปวิ่งส่งของกันครับทุกคน แต่วันนี้ไม่ได้วิ่งแค่หัวลากคันเดียวครับ เพราะว่าผมจะเอา F1 คันนี้ แล้วก็เอารถสไลด์อีกคันหนึ่ง แล้วก็รถกระบะคันหนึ่ง กี่คันแล้ววะเนี่ย รถสไลด์ รถกระบะ F1 หัวลาก 4 คันทั้งหมด 4 คันนะครับก็ตามนั้นเลยนะครับผม เดี๋ยวเราจะเริ่มจากเอาเป็นคันไหนดี เอาเป็นหัวลากก่อนแล้วกันนะครับผมนะ นี่โอ้โหหัวลากคันนี้ผมก็แต่งมาเพียบพร้อมแล้วนะครับผมอ่ะก่อนจะไปรับชมคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ผมคนละ1ไลค์ด้วยนะครับผม ตอนนี้เราก็เข้ามาในด่าน Desert Online แล้วนะครับผมโอ้โหท่านผู้ชมเห็นแบบว่าแสงที่มันสว่างอะไรขนาดนี้ไหมครับนั่นก็เป็นเพราะว่าผมไปปรับภาพนะครับผมรู้สึกว่าการอัปเดตเข้ามาใหม่เนี่ยมันสามารถปรับภาพได้นะครับเพราะว่ามีน้องมาคอมเมนต์บอกว่าเอ้ยมันปรับภาพได้นะพี่นี่อันเนี้ยเห็นไหมมันจะมีหลอดไฟตรงข้างล่างเดี๋ยวผมมองไม่เห็นเดี๋ยวต้องปรับสีก่อนเห็นไหมทุกคนเห็นไหมตรงข้างล่างที่มันเป็นรูปหลอดไฟข้างๆกล้องนั่นแหละครับผมคือเราสามารถ change color ได้นะครับนี่เราอยากให้สว่างมากๆก็เอาขึ้นมากๆนะครับผม เราอยากให้เอาสว่างน้อยก็ลงอีกนิดนึงแต่ผมรู้สึกว่า ผมเอาขึ้นสุดแล้วมันสว่างเกินไปว่ะแล้วก็สามารถปรับ ความเข้มของแดดได้นะครับผมความสว่างของแดดนั่นเองเลื่อนเอาเลยตามแบบตามใจคนดูเลยอ่ะ อันนี้ก็เป็นเงาดวงอาทิตย์ว่าอยากให้มันหันไปทางไหน ผมจะเอาให้มันตรงรถแบบนี้เลยแล้วกันอ่ะประมาณนี้พอแล้วนะครับผมโอเค ไปประมาณนี้เนี่ยโอ้โหภาพอย่างแจ่ม ภาพอย่างแจ่มครับโอเคครับผมเดี๋ยวผมต้องปรับเป็นขับ4มาทุกคน คันแรกที่เราจะเอามาวิ่งกันเป็นหัวลากนะครับผมสแกนเนีย นะครับเราจะมาลองวิ่งงานกันเดี๋ยวผมต้องรับงานก่อนนะครับผมสไลด์เปิดแอป Delivery ขึ้นมาแล้วก็ มีแค่2ที่อ่ะ3ที่ครับผมจะวิ่งคันละ2เที่ยวนะครับผม ก็คือหัวลากคันนี้วิ่ง2เที่ยว F1 ก็วิ่ง2เที่ยว แล้วก็กระบะก็วิ่ง2เที่ยวรถสไลด์ก็วิ่ง2เที่ยวเหมือนกัน ตอนนี้ผมกดรับงานแล้วครับเดี๋ยวเราจะไปรับงานที่ตรงนี้กันนะครับผม โอ้ชื่อ มาเลยครับโอ้ยคนออนไลน์เยอะเต็มไปหมดเลยครับผม มาครับผม มันรับได้ไหมโอ้โหรับได้เฉย เดี๋ยวถามจริง โอ้โห ผมว่าผมต้องเปลี่ยนมุมกล้องว่ะมุมกล้องอันนี้มันมองไม่เห็น อันนี้ เดี๋ยวนะ กว่าจะไปส่งของได้เนี่ยลำบากชิบหายเลย โอเค ของอย่าร่วงนะรู้สึกว่าถ้าของร่วงเนี่ยเราต้องลงจากรถมาเก็บเอานะ ไม่สามารถขี่กลับมาเก็บได้นะก็คือต้องลงจากรถมาเก็บอย่างเดียว โอ้โหเดี๋ยว ทำไมพ่วงมันดิฟยัง โอ้ เอา พ่วงดิฟเกิน คือพ่วงไม่เกาะถนนแล้วให้เราเลยนะครับ โอ้โหความรถว่ะ โอ้ shit holy shit นะครับผมโอ้โหเดี๋ยวทางไหนโอ้โหสายใหญ่ยังเดี๋ยวต้องโอ้โหมันตกทุกกล่องเลย อ่ะพอเราเก็บปุ๊บอ่ะอ๋อมันก็จะเด้งขึ้นไปอยู่บนรถให้เราเอง ของที่สองปุ๊บ เดี๋ยวผมขอเก็บกล่องสักครู่หนึ่งแล้วกันนะครับทุกคน อ่ะมาครับทุกคนตอนนี้ผมก็เก็บขึ้นรถเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมมาได้ครบมาทุกกล่องเราต้องเช็คก่อนว่ามันครบหรือเปล่าน่าจะครบอยู่ละมั้งเพราะว่ามันคว่ำแต่ตรงนี้อย่างเดียวโอเคไปเดี๋ยวผมต้องขับรถให้ระมัดระวังกว่านี้นะครับเพราะว่ามันของมันหล่นง่ายมาก โอ้โหเราจะกลับรถยังไงวะเนี่ยเอาหัวลากมาลากกล่อง โอ้โห มันจะไปถึงไหมวันนี้ โอเคได้อยู่ได้อยู่ ชวบ โอเคได้เวลาซิ่งนะครับทุกคนตอนนี้ โอ้ยเดี๋ยวเวลา3 นาทีผมกลับไปทางที่โอ้โหไกลเลยนะโอ้นะถ้าวิ่งรอบไปกลับมาคือว่าผมวิ่งส่งเสร็จกลับมาที่ที่ไม่ได้ไปนะก็ต้องทำต่อที่ผมที่เราส่งเสร็จ ก็ฝากไลค์ไว้ครับคุณนะเพื่อจะยอมใจทำที่ที่ที่นะผมไม่ได้ไปมาเดี๋ยวนะโอ้ยของกองอยู่ข้างบนนะอันนี้เราได้ครับผมวิ่งสองผมคันนึงโอ้สถานการณ์รู้สึกว่าเดี๋ยวเราได้แล้วเดี๋ยวผู้ของเดี๋ยวเราได้เลย เชื่อ อุ้ยเดี๋ยวนะ ของมันเก็บให้เอง อ๋อ เฮ้ยเมื่อกี้รถมันคว่ำแล้วแบบไม่ได้คว่ำอ่ะพ่วงมันของมันหล่นแล้วมันเก็บให้เองครับ เพราะว่าเมื่อกี้เนี่ยคือของมันหล่นไปไกลมากครับมันรู้สึกว่าจะตกทะเลไปเลยมั้ง ว่าการที่เราทำของหล่นมาแรงๆมากมากมาก เดี๋ยว โอ้โห ผมจะไปตามเก็บยังไงวะเนี่ยของเหลือแค่3ชิ้น ขอ cancel งานเลยแล้วกันนะครับผมเดี๋ยวผมจะ cancel งานเลยแล้วรับงานใหม่อีกทีนึง ทุกคนครับตอนนี้ผมก็ cancel งานแล้วนะครับของเมื่อกี้มันหล่นไปถึงไหนก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับผม เดี๋ยวเรามารับงานใหม่กันอีกรอบนึงแต่ผมจะเอาระยะทางใกล้ๆ โอ้โหใกล้สุด7 กิโลกูจะบ้าตายนะครับรู้สึกว่าการอัปเดตมาใหม่เนี่ยผมรู้สึกว่าเกมมันลื่นขึ้นนะทุกคนไม่รู้ว่าผมคิดไปเองหรือเปล่า แต่ปกติเวลาเล่นแบบเนี้ยขับรถมาแบบเนี้ยคือของแบบ คือไม่ใช่คือเกมมันแหลกแบบ แหลกมากๆเลยอะแต่นี่คือแบบไม่แหลกเลยอะคือนิ่งๆเลย โอเค ปุ๊บ โอ้โหงานหยาบแล้วรอบนี้งานหยาบครับขนไม้ครับ ซึ่งไม้นี่คือร่วงง่ายมาก โอเค เก็บขึ้นรถให้เรียบร้อยครับผม มีอีก3ท่อนโอเค ทำไมขนของแบบนี้ไม่เอาเชือกใส่วะเอา ไม่ <laughs> เอาเชือกใส่ไม่ให้มันร่วงวะเชือกผูกเชือกอะไรก็ว่ากันไป ดูผมเข้าโค้งแต่ละทีโอ้โห ทำไมหัวลากพ่วงมันเล็กจังวะเนี่ย <laughs> โอ้ไม่ไหวไม่ไหว แล้วมันไปทีละ ไปได้ทีละเมตร2 เมตรแล้วของมันก็หล่นแบบนี้ไม่ไหวว่ะ โอ้รถคันนี้ไม่ work ไม่ work เดี๋ยวเราเปลี่ยนคันกันดีกว่าทุกคนครับ มาครับทุกคนครับตอนนี้ผมก็ได้ทำการนำรถสไลด์เข้ามาในด่าน Desert เรียบร้อยแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราจะทำการรับงานกันเลยดีกว่าครับผมนะ อันนี้เป็นคันที่2ต่อจากรถหัวลากนะครับผมรับงานเอาระยะทางใกล้ๆใกล้ๆพอละ ขนาดใกล้ๆแบบ5 กิโลยังแบบลำบากอ่ะ5 กิโลยังลำบากเลย โอเค เราก็ถอยไปรับงานนะครับผมมุมกล้องต้องอู้เดี๋ยว ทุกคนเห็นอะไรไหม แล้วพ่วงมันมาจากไหนวะเนี่ย เอาเริ่มมัวเริ่มนัวกันละตอนเนี้ย เมื่อกี้พ่วงถังน้ำมันมันมาจากไหนวะเกมบั๊ก รับได้ไหมเนี่ยอันนี้คือเข้าแล้วใช่ไหม ไม่ได้ว่ะทุกคนรถสไลด์ไม่ได้ รถสไลด์มึงจะรับงานยังไงวะเนี่ยเอา รู้สึกว่ารถสไลด์จะรับงานไม่ได้นะครับผมนะฮะแต่มันมีอยู่วิธีหนึ่งที่จะรับได้นะครับนั่นก็คือเอาขึ้นกระบะเรานะครับผม ไม่ได้นะครับทุกคนเอารถสไลด์มาโอ้โห มันเป็นการทดสอบที่แบบว่า มันคิดอะไรอยู่เนี่ยคิดอะไรอยู่ผมเนี่ยคิดอะไรอยู่ มาครับทุกคนครับตอนนี้ผมก็ได้ทำการนำ F1 เข้ามาที่ด่าน Desert กันอีกเช่นเคยนะครับผมรอบที่แล้วเนี่ยรถสไลด์เนี่ยไม่สามารถรับDelivery ได้นะครับผมหรือว่ารับพัสดุได้นะครับ รอบนี้เดี๋ยวจะเอาเป็น F1 นะครับผมมาดูกันว่าเราจะสามารถรับงานได้หรือเปล่านะครับผมไองานน่ะมันรับได้แต่คือมันเอาพ่วงไปต่อไม่ได้ไงประเด็น โอ้โหระยะทางไกลๆทั้งนั้นเลยใกล้สุด4 กิโล จัดไปครับวัยรุ่นครับเพลินๆกันไปครับผมคลิปนี้ เฮ้ยเดี๋ยวนะ พ่วงไม่ได้อยู่ตรงนี้อ่ะ เดี๋ยวพ่วง อุ้ยเดี๋ยวนะทำไมรถผมมันอืดจังเลยอ่ะ รู้สึกว่าพ่วงที่เราจะรับงานเนี่ยไม่ได้อยู่ตรงนี้ครับ ดูใครมันมาส่งงานวะเนี่ยของแบบหล่นกระจุยกระจาย อ๋อนี่อ๋อของตอนแรกผมก็นึกว่าของมันจะอยู่แค่ตรงร้านแมคโดนัลล์นะครับจริงๆมันอยู่ตรงปั๊มน้ำมันก็มีเหมือนกัน รถผมวิ่งไม่ออกเลยว่ะสงสัยต้องไปจูนมาใหม่ โอเคผมแค่อยากจะรู้ว่า F1 สามารถวิ่งงานได้หรือเปล่า นะครับโอเคขอให้เขาไปรับเลยครับ ปึ๊บอุ้ยได้เฉย กูจอบโบรเดี๋ยวนะ <laughs> มีแค่นี้อ่ะมีกล่องเดียวโอ้โห ไปไม่เป็นไร ถือว่าเป็นงานที่ง่ายนะครับผมมีกล่องเดียว แต่ผมรู้สึกว่าเมื่อไหร่รถผมมันจะออกตัวได้วะเนี่ย มันต้องช่วยเร่งช่วยเร่ง ทำไมของผมมีแค่กล่องเดียววะเนี่ย ก็ดีนะครับผมเวลาหลดมันจะได้แบบไม่ต้องเก็บเยอะ โอ้โหเอาแลมโบตีลังกาแล้วไปครับทุกคนแล้ว F1 F1 ส่งพัสดุ เป็นไง โคตรเท่โคตรเฟี้ยว เมื่อวานนี้เราเอาเป็นอะไรนะแลมโบกินี่มาใช่ไหม วันนี้เอาเป็น F1 ครับผมยิ่งแปลกเข้าไปใหญ่ครับ ระยะทางก็4 กิโลเมตรก็ไม่ไกลนะครับผม แต่ของผมรู้สึกว่าพ่วงมันเนี่ยไอ้พ่วงไอ้ที่เราบรรทุกอยู่ตอนนี้ ล้อมันไม่ค่อยเกาะถนนเลยครับทุกคนดูเวลาเราเลี้ยวนิดเดียวคือพ่วงมันจะดิฟแล้วเห็นไหมเห็นไหมเอามันดึงผมมันดึงผม โอ้โหอะไรวะเนี่ยเอาตายแล้วตายแล้วตายแล้ว แต่พ่วงมันไม่หลุดนะครับแต่ประเด็นคือพัสดุผมหายไปไหน ไอชิบหายโอ้นู่นนู่นนู่นตรงนู้นตรงนู้นโอเคจอดครับจอดครับผมต้องเดินไปเอานะครับผมเพราะว่าไม่สามารถขับรถผ่านแล้วก็มันไม่เก็บให้นะครับต้องลงมาเอาอย่างเดียว ดีนะที่มีกล่องเดียวถ้ามีหลายกล่องนี้บอกได้เลยว่า กระจุยกระจายแน่นอนเหมือนหัวลากตอนแรกเลยนะเนี่ย โอเคครับผมจากนั้นเราก็ทำการขึ้นรถเปริบแล้วก็กดวาร์ปไปที่ตรงนี้ เราจะได้ไม่ต้องแบบว่าขับมาแล้วมันจะตกอีก ผมขับมาดีๆนะเมื่อกี้เนี่ยผมไม่ได้แบบว่าทำให้รถมันสะบัดเลยนะ แต่อยู่ดีๆเหมือนพ่วงมันจะหนักๆของมันเองอ่ะแล้วมันทำให้รถ คือมันดึงตัวรถ F1 ไปด้วยอ่ะ แล้วผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมมันเป็นแบบนี้ เอาจริงๆนะถ้าเราจะวิ่ง Delivery แบบนี้เราต้องจำกัดความเร็วในการวิ่งทุกคนเราจะวิ่งแบบว่าความเร็วสุ่มสี่สุ่มห้าไม่ได้นะครับผมรู้สึกว่า พ่วงมันจะรับความเร็วแบบสูงๆไม่ค่อยได้นะครับถ้าเลี้ยวแบบนี้เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม เลี้ยวแค่นิดเดียวแบบนี้คือพ่วงมันจะไปแล้วครับผมมันจะพาเราแบบว่าตกถนนไปแบบง่ายมากครับถ้าเรายิ่งวิ่งมาเร็วนะ โอ้ เละครับเละเอ้ากล่องก็ยังเป็นสีแดงเหมือนเดิมทำไมไม่เป็นสีเขียวล่ะผมเอาพ่วงมาใส่แล้วอะ แต่คิดว่าน่าจะเก็บได้นะ แต่รู้สึกว่าพัสดุเรามันจะมีแบบว่า มันเขาเรียกว่า มันชำรุดนะครับผม โอ้โห F1 เอ้ย เมื่อไหร่มันจะไปได้วะเนี่ย โอเคครับ กว่าจะออกตัวได้เนี่ยต้องแบบว่าต้องเบิ้ลเครื่องเบิ้ลรอบก่อน โอเคเลี้ยวซอยนี้ ผมรู้สึกว่าการส่งวัสดุเนี่ยมันลำบากชิบหายเลยทุกคน รู้สึกว่าเล่นยากมากนะโหมดเนี้ยเอาจริงๆเล่นยากกว่าที่คิดไว้เลยนะเนี่ย ว่าขับแท็กซี่ขับยากแล้วนะอันนี้คือขับยากกว่าแท็กซี่มันไม่ได้ขับยากเลยจริงๆอันเนี้ย เลี้ยวนิดเดียวคือคว่ำได้เลย โอเคโอเคเบาๆเบาๆ โอเค ในที่สุดเราก็เอาพัสดุมาส่งถึงที่ ตรงนี้ F1 เป็นเจ้าแรกนะครับผมของวันนี้นะครับ จอด แล้วก็รอสักครู่หนึ่ง ไม่ใช่ละไม่ใช่ละจอดไม่ตรงละ เรียบร้อย ไม่ได้เงินสักบาท <laughs> อะไรวะเนี่ยโอ้ เอ้ยมีใครมาบริจาคเงินให้เรา200,000วะเนี่ย ใครจะรวยขนาดนั้นวะเนี่ย ทุกคนครับผมต่อไปเดี๋ยวเราจะทำการเอาเป็นกระบะ รีโวคันนี้ครับผมที่แต่งเป็น full option คันนี้ไปทำการวิ่ง Delivery ผมคิดว่า รถที่เราเล่นมาทั้งหมดผมคิดว่ารถกระบะคันนี้น่าจะเล่นง่ายที่สุดแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันว่าจะทำได้หรือเปล่าโอเคครับทุกคนครับตอนนี้ก็เข้ามาที่ด่าน Desert เดี๋ยวผมขอรับงานสักครู่หนึ่งนะครับผม ขอ ระยะทาง2กิโลมันต้องแบบนี้ผมอยากได้งานที่มันใกล้ๆไงมันจะได้ไม่ต้องขับยาก เฮ้ยผมว่ารถคันนี้น่าจะขับง่ายกว่า 2-3 คันที่แล้วนะครับ อันนี้กระบะปุ๊บ เรียบร้อยครับผมเอากระบะเข้าง่ายมาก แต่ไม่รู้ว่าการทรงตัวนี่จะทรงตัวได้ดีหรือเปล่า พอเริ่มเกมมาไม่ทันไร โอเคครับเอาอันนี้ออกอีกนิดนึงให้มันเห็นพ่วงหน่อย จำกัดผมรู้แล้วทุกคนถ้าอยากให้มันนิ่งเนี่ยให้มันขับเอง ผมรู้ละ เวลาเราโอ้เดี๋ยวเบรก ไปผิดทางไปผิดทางขอโทษ <laughs> ผมจะให้มันขับเองนะครับผม เวลาเลี้ยวเนี่ยมันจะได้ไม่สะดุดนะครับก็คือถ้าบอทมันเลี้ยวเองมันจะเลี้ยวได้นิ่งกว่าเราเราแค่ประคองความเร็วของรถไปเรื่อยๆนะครับผม ถ้าถึงทางโค้งเราค่อยปลดออโต้ ออกเลยนะครับก็ตามนั้นแหละนะฮะ โอ้โหนี่ขนาดแบบว่าขับ140กว่า พ่วงยังมีการสะบัดนะครับผม เฮ้ย เล่นยากเหมือนกันนะเนี่ยโหมดเนี้ย เอาอันนี้ออกนะครับผมเพราะว่าเราต้องไปเลนขวา ต้องขึ้นสะพานใช่ไหม แน่นอนนะผมต้องขึ้นสะพานครับ นี่แหละคืองานยากนะครับผมตอนเนี้ย งานยากก็อยู่ตรงนี้แหละ ถนนไม่ มันไม่พอดีกันอะมันขึ้นลงลงนั่นไงนั่นไงนั่นไงว่าแล้วไง ของตกไปชิ้นหนึ่งคือเราก็สามารถรู้ได้ไงว่ามันหายเพราะว่ามันมีแค่6ชิ้น โอเคเข้าโค้งเบาๆเบาๆเบาๆ มันเป็นโหมดที่เล่นยากเหมือนกันนะเนี่ยโหมดเนี่ย เอาจริง ผมว่าผมส่งรอบละคันพอแล้วว่ะ ตอนแรกว่าจะขับรอบละ2ไม่ไหวว่ะรอบละ2แค่รอบละคันก็เหนื่อยจะตายอยู่แล้ว อึบอึบอึบมาถูกทางนะครับผมรู้สึกว่าเมืองนี้จะเป็นตอนกลางคืนนะครับโอ้ดูท้องฟ้าอ้าว มันบั๊กก็ไม่บอก เหลือระยะเวลาอีก50วิอ๋อตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงที่จุดหมายแล้ว ตรงไหนข้างหน้าตรงนี้ นี่ไงถึงละ ปึ๊บ เรียบร้อย รอบนี้ได้เงินมา 1,500 นะครับผมบวกอีก600โคตรจะลำบากในการเล่นเลยนะครับทุกคน <laughs> ก็โอเคครับทุกคนครับก็สำหรับคลิปนี้นี่ก็จะประมาณนี้แล้วกันนะครับผมเป็นการเอารถแบบแปลกๆมาทดสอบขับแบบส่งของเฉยๆนะครับก็ไม่มีอะไรสำหรับใครที่ชอบเกม car parking ก็ฝากกดไลค์ผมหน่อยนะครับแล้วคลิปหน้าเราค่อยมาเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ